กลับมาที่กรุงเทพมหานคร
โอ้โห นี่เป็น
ลูกจ้างโหด
เกิดขึ้นนี่ในห้างสรรพสินค้าใจกลางกรุงเทพ
ยังไงฮะ ครับ
ห้างหรูย่านราชประสงค์คุณผู้ชมคะเป็นลูกน้องแทงน่าจะเป็นผู้จัดการร้านนะเขาบอกว่าที่ก่อเหตุแทงแบบนี้เพราะว่าแค้นทวงเงินค่าคอมบ่อยครั้งเลยก็ยังไม่ยอมจ่ายแล้วก็ชอบเอาเรื่องของตัวลูกน้องเนี่ยไปนินทาว่ากล่าวเสียหายหายเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาค่ะตำรวจทางด้านสน.ปทุมวันได้รับแจ้งเหตุบอกว่ามีคนถูกมีดแทงเสียชีวิตในห้างสรรพสินค้าย่านราชประสงค์ที่เกิดเหตุเป็นร้านขายของเพื่อสุขภาพอยู่ที่ชั้น 5 นะคะก็พบร่างของนายประโยชน์อายุ 40 ปีเป็นหัวหน้าพนักงานขายนี่แหละใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงขายาวสีดำนอนหงายอยู่จมกองเลือดตอนที่ไปเนี่ยยังหายใจรวยรินแต่ว่านายประโยชน์เนี่ยถูกแทงที่หน้าอกซ้าย 3 แผลไหล่ขวาด้านหลัง 1 แผลท้ายทอย 1 แผลต้นคอซ้าย 1 แผลเจ้าหน้าที่ก็เร่งปฐมพยาบาลแต่สุดท้ายนายประโยชน์เสียชีวิต ต่อมาตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้ชื่อว่านายสรศักดิ์อายุ 27 ปีเป็นพนักงานขายของในบริษัทเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละแผนกทั้งผู้ตายคนก่อเหตุก็รู้จักกันเป็นเพื่อนร่วมงานกันเบื้องต้นตำรวจก็คุมตัวเขาไปสอบปากคำว่าทำไมถึงลงมือก่อเหตุแบบนี้มีการเก็บมีดของผู้ก่อเหตุและเอกสารอื่นๆเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยค่ะ
ความคืบหน้านะครับท่านพันตำรวจเอกอาคมชุพรัตน์ ท่านเป็นผู้กำกับการสน.ปทุมวันนะฮะท่านก็บอกว่าจากการสอบปากคำนายสรศักดิ์ให้การรับสารภาพว่าเป็นลูกจ้างในร้านขายเครื่องนวดเก้าอี้ไฟฟ้าส่วนผู้เสียชีวิตได้เป็นผู้จัดการของร้านนะครับก่อนหน้านี้มีปากเสียงทะเลาะกับผู้เสียชีวิตอยู่บ่อยครั้งเนื่องจากชอบเอาเรื่องไปนินทาให้คนอื่นฟังรวมทั้งผู้ต้องหาได้ทวงถามค่าคอมมิชชั่นจากผู้เสียชีวิตเนี่ยหลายครั้งแต่ก็ยังไม่ได้สักที เบื้องต้นนะฮะพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาซึ่งผู้ต้องหายังไม่ได้ให้การอะไรมากนักโดยวันนี้พนักงานสอบสวนจะคุมตัวสอบเข้มตลอดทั้งวันและจะนำตัวส่งฝากขังศาลอาญากรุงเทพใต้วันพรุ่งนี้นะครับ
บรรยากาศช่วงเช้าคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะเพราะว่าเพื่อนร่วมงานของนายสรศักดิ์เนี่ยก็หิ้วข้าวปลาอาหารเดินทางมาติดต่อขอเยี่ยมให้ข้อมูลบอกว่านายสรศักดิ์นี่นะคะผู้ก่อเหตุก็ดูเป็นคนใจร้อนแต่ไม่เคยรู้เรื่องว่ามีประวัติทะเลาะวิวาทกับทางผู้เสียชีวิตหรือว่านายประโยชน์หลังรู้เรื่องมีการประสานกับครอบครัวของนายสรศักดิ์แล้วก็เป็นตัวแทนครอบครัวมาเยี่ยมเพราะว่านายสรศักดิ์เนี่ยเขาเป็นลูกคนเดียวพ่อแม่อายุเยอะแล้วอยู่ต่างจังหวัดนะคะพ่อแม่ก็ไม่สะดวกเดินทางมาเยี่ยมลูกระหว่างเข้าเยี่ยม เพื่อนบอกว่าดูจากแววตาแล้วสรศักดิ์สำนึกผิดสรศักดิ์เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นได้แต่ฝากขอโทษไปยังพ่อกับแม่แต่ไม่ได้เล่ารายละเอียดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเพราะอะไร ที่ผ่านมานายสรศักดิ์ก็ไม่เคยเล่าอะไรให้เพื่อนฟัง ก็เลยไม่รู้ว่าอะไรมันคือชนวนเหตุที่แท้จริงทำให้นายสรศักดิ์ก่อเหตุแทงนายประโยชน์อย่างโหดเหี้ยมแบบนั้น รวมถึงประเด็นเรื่องเงินที่บอกตามค่าคอมตามค่าคอมไม่เคยได้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงอย่างไร เพื่อนๆบอกว่าเกิดเรื่องแบบนี้ในที่ทำงานก็ยังเสียใจ เพราะว่าไหนนายสรศักดิ์เนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวอีกทำงานมาก็ต้องส่งเงินไปให้พ่อแม่ที่แก่เฒ่าที่อยู่ต่างจังหวัด แล้วลึกๆเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกว่าถ้ามองในมุมเพื่อนนายสรศักดิ์ก็เป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งค่ะ
ขณะที่คุณไมค์อายุ 28 ปีเป็นแฟนสาวของนายประโยชน์ ซึ่งมาขอ นะครับมาขอรับเอกสารเพื่อไปรับศพแฟนหนุ่มนะฮะให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตา เธอก็บอกว่าคบกับนายโจ มานานกว่า 2 ปีต่างคนต่างเป็นม่ายมีลูกติดมาด้วยกันทั้งคู่ นะครับปกติแล้วนายโจจะเลิกงานประมาณ 3 ทุ่มครึ่งแล้วจะกลับบ้านมากินข้าวเย็นด้วยกันทุกครั้ง โดยเมื่อคืนก็รู้สึกผิดสังเกตว่าเอ๊ะทำไมแฟนหนุ่มยังไม่กลับบ้านสักทีสักพักหัวหน้าของแฟนหนุ่มโทรศัพท์มาบอกว่าถูกแทง คุณมายืนยันว่าผู้เสียชีวิตไม่เคยเอาเรื่องของผู้ตาย ไปนินทาให้ใครคนอื่นฟังใดๆทั้งสิ้นผู้ต้องหาคิดมากเข้าใจผิดเองแฟนหนุ่มไม่เคยโกงค่าคอมมิชชั่นตามที่ผู้ต้องหากล่าวนะครับ แฟนของผู้ตายยังอ้างว่าผู้ตายน่าจะถูกปองร้ายเพราะเมื่อ2 วันที่แล้วยางรถของแฟนหนุ่มถูกมีดกรีด แต่ก็ไม่ทราบว่าใครทำฟังเสียงครับ
ระมัดระวังตัวด้วยนะ
อืม
เพราะว่าหนึ่งรถรั่ว มันไม่ใช่ อุบัติเหตุแหละ ถามเลยว่าไปต่างจังหวัดเพิ่งจะมารั่วตรงนี้มันมีรอยมีดคัตเตอร์กรีด
เขาเคยขู่
ก็มีรอบมีก่อนที่จะ โดนเรื่องฆ่าอย่างเงี้ยค่ะ
นานหรือยังคะ
ไม่นาน2 วันเงี้ยพี่คือแบบคือเขาจะขับรถ แต่คือรถมันยางรั่วเขากลับต่างจังหวัดมาก็เหมือนมีเรื่องแบบ
อืม
มีเรื่องแล้วอะไรเงี้ยเขาก็คิดว่าพี่เอาเรื่องผมไปพูดเหรอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่คือเขาไม่ได้เรื่องส่วนตัวไปพูดอะไรเงี้ยแต่คนเนี้ยเขาเป็นคนที่เหมือนว่า ความรู้สึกเหมือนคิดมากอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ไม่มีเรื่องค่าตัวเรื่องเงินเรื่องโบนัสอะไร
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
อืม
ไม่มีค่ะ
พอเรามาทราบข่าวอะเรามองพฤติกรรมเขาเป็นยังไงพี่พอมาเกิดเรื่องแบบนี้กับสามีเรา
หนูคิดว่าเขาหลอนอะไรหรือเปล่าพี่หน้าตาคือทำไมถึงทำจิตใจเขาได้คือคุยกันดีๆไม่ได้หรอ
คุณผู้ชมคะเธอก็พูดทิ้งท้ายด้วยนะคะว่านายประโยชน์เนี่ยเป็นคนดีแล้วเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวเธอสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไม่มีทางให้อภัยคนก่อเหตุอย่างแน่นอนเพราะตอนนี้เธอสูญเสียคนรักไปแล้วนะคะล่าสุดครอบครัวผู้เสียชีวิตก็มารับศพนายประโยชน์กลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าจริงๆตัวแฟนสาวของผู้ตายเนี่ยคือเธอร้องไห้ตลอดเวลายังทำใจกับความสูญเสียครั้งนี้ไม่ได้ค่ะ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ